วิ่ง 1,500 เมตร อายุ 30-34 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศครับ
รายการที่ 421 รายการที่ 422 วิ่ง 1,500 เมตร
นักกีฬาประกอบด้วย
รุ่นอายุ 45 ถึง 49 ปีหญิง
ขวัญข้าวแซ่โงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
รุ่นอายุ 55 ปีหญิงขึ้นไป
พรทิพย์อุทธรมหาวิทยาลัยมหิดล
รายงานตัวด้วยครับ
วณิชาปาลักวงศ์ณอยุธยา ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เกวลินชนะทรัพย์เจริญ มหาวิทยาลัยขอนแก่น กนกเกศสุริยะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และชยานันท์กาลปลุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ต่อไปนี้จะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลแก่นักกีฬาผู้ชนะการกระโดดไกล รุ่นอายุ 35-39 ปีชาย เพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอเรียนเชิญดร.เกริกวิทย์ พงศรี ผู้อำนวยการศูนย์กีฬาสิรินธรมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแก่นักกีฬาขอเรียนเชิญครับ ผลของการแข่งขันชนะที่ 3 เหรียญทองแดงได้แก่พานุวัฒน์เพชรรานนท์มหาวิทยาลัยมหิดล สถิติ 5.05 เมตร ชนะที่ 2 เหรียญเงินได้แก่ภูวนาถพิมบูลมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสถิติ 5.35 เมตร และชนะที่ 1 เหรียญทองได้แก่ อนุชิตพลรำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สถิติ 5.47 เมตร คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณดร.เกริกวิทย์ พงศรีไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ91 วินาที คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณผู้ช่วย ศาสตราจารย์ดร.พดุงศักดิ์สุขสะอาดรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
นางสาวพันธิพาสุขเต็มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ฉัตรทิพย์ ชิน
ฟ้าเห็นบ่น้องผู้ชายยกขึ้นให้ นัดกันไว้
ว่าสิถ่ายภาพนิ่งมันไปกดอันวิดีโอแล้วก็กดตับกดตับเอ้าก็เป็นซ้ำเนาะ
มองเดิน ยัง โอเคได้
นาฬิกาลืมแล้ว